โลกมันเปลี่ยนไปทุกวันครับ แม้แต่ พื้นที่ที่เราเคยอยู่ หรือว่าพื้นที่ที่เป็นบ้านเกิดของเราเอง เราก็เคยผ่านไปผ่านมาเคยใช้ชีวิตในสมัยวัยเด็กอย่างไร แน่นอนครับว่าส่วนหนึ่งกาลเวลา หรือการพัฒนาต่างๆ หรือแม้แต่การที่ปล่อยมันไว้เฉยๆ มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น จังหวัดตราดเองก็มีอยู่หลายอำเภอ และหนึ่งในอำเภอที่ผมนั้นค่อนข้างจะมีความทรงจำตั้งแต่ตอนเด็กๆ ก็คือ อำเภอบ่อไร่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ผมตระกูลลิทมิตรจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเดินทางกันครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเนี่ยมันจะเจออะไรเป็นยังไงบ้างเอาคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้ จะเน้นในเรื่องของการขับรถนะครับไปตามพื้นที่ต่างๆ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้ Toyota Hilux Revo GR Sport นะครับก็ถือว่าเป็นเกรดท็อปสุดละ Top of the Line ของกระบะจาก Toyota นะครับในเมืองไทย เชื่อว่าการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยผมบอกตามตรงเลยครับปกติเขาจะมีจุดหมายปลายทางกัน แต่ผมไม่มีอะ คือผมก็จะมาในพื้นที่ที่เป็นจังหวัดตราดก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วก็เราเริ่มสตาร์ทกันที่อำเภอบ่อไร่ครับถ้าคุณผู้ชมทราบกันดีเนี่ยนะฮะหรือว่าใครเคยมาจังหวัดตราดก็จะทราบว่าบ่อไร่เนี่ยเป็นอำเภอที่ติด อยู่กับชายแดนประเทศกัมพูชาแล้วนะครับซึ่งเส้นทางที่ผมจะขับรถพาคุณผู้ชมไปชมไปเห็นภาพนะครับผ่านการเล่าเรื่องที่มีภาพตัวรถวิ่งไปด้วยเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเส้นทางที่คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยไปหรือบางท่านอาจจะเคยไปแล้ว แล้วอาจจะไม่ได้ไปนานแล้วไม่รู้ว่าณเวลานี้เส้นทางที่มันใกล้กับชายแดนเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันพัฒนาขึ้นหรือไม่นะครับหรือยังเหมือนเดิมนี่จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะพาไปแล้ว น่าจะเป็นคอนเซปต์ สำหรับคอนเทนต์ในปีหน้าด้วยถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ทำต่อยอดนะครับไปครับ จุดแรกนะครับที่เราเดินทางมาแล้วก็ ใครที่แบบมาบ่อไร่นะแล้วก็แบบยังไม่รู้ว่าจะไปหาที่ทานกาแฟที่ไหนนะครับเรารับกาแฟกันก่อน แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าที่นี่มีร้านกาแฟ ชื่อว่าบ่อไร่บ้านฉันเขามีป้ายหลายอันมากที่แก้วนี่เขาก็เรียกว่าเสน่ห์เมืองพลอยเพราะว่า อำเภอบ่อไร่เนี่ยเป็นอำเภอที่สมัยก่อนทำเหมืองพลอยแล้วก็อย่างผมนี่ก็ถือว่าเป็นคนพื้นที่ด้วยนะเพราะว่าพ่อผมเนี่ย ก็ทำเหมืองพลอยเหมือนกันแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันมันจะเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนเขื่อนเหมือนคลองนะครับต้องเข้ามาลึกนิดก็จะมีร้านกาแฟอยู่เอาไว้ว่า search ใน เพจ Facebook ก็ได้นะครับ บ่อไร่บ้านฉันเสน่ห์เมืองพลอยนะครับ ก็ดีครับบรรยากาศดีมานั่งได้นะลมเย็นนะครับแต่ไม่รู้เป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวหรือเปล่า นะครับ นี่ แล้วก็มีที่ให้คุณแบบเนี่ยนั่งนะ ถ่ายรูปได้จะหงายหลังไหมคงไม่หงายมีบันไดลงไปข้างล่างด้วยนะครับจริงๆบ่อไร่เนี่ยยังมีพื้นที่อีกเยอะนะครับวันนี้อาจจะแบบว่าไปไม่ครบทุกที่อย่างไรแต่ว่าเราเชื่อว่าเส้นทางที่เราจะเดินทางกันไปเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะ ให้เราได้เห็น มุมมองใหม่ๆของบ่อไร่จังหวัดตราดมากขึ้นครับ นี่แล้วผมพามาดูนะครับที่นี่นะครับมี ห้องพักด้วย นี่ตอนนี้มี2กำลังทำเพิ่มอีก1ต่อไปอาจจะแบบขยายเพิ่มได้แต่ว่าถ้าใครนะครับชอบสไตล์แบบโฮมสเตย์มีร้านกาแฟนะครับ ดื่ม hang out ได้บ้างนะครับ นี่ มาที่นี่ได้นะครับห้องก็ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ 500-600 บาทนะครับก็จะราคาแตกต่างกันในแต่ละห้องนะครับ
แล้วก็มีปิ้งย่างได้หน้าบ้านสามารถดื่มได้
นี่ฮะห้องน้ำนะครับ ก็เพิ่งทำเลยใหม่ๆเลยนะครับ มาดูได้มาดูได้แล้วก็ใครแบบผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยากมาเที่ยวนะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับมีเบอร์ ให้สอบถามเราขึ้นเบอร์มาให้ด้วยก็ได้หรือเราถ่ายไว้ให้ก็ได้นะครับ อันนี้เขาก็ไม่ได้จ้างผมรีวิวนะครับผมเดินมาเจอนะครับนี่ฮะข้อดีของการมาแบบ no plan นะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีแบบนี้คือผมเป็นคนที่นี่ไงผมอาจจะแบบว่า
ทางนู้นแล้วค่ะประตูสีเขียวๆนะคะของเที่ยว
อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่ามันไกลบ้านไง
ทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ
แต่สำหรับ ถ้าถามผมมานั่งสักแป๊บหนึ่งผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่ได้เป็นคนที่นี่นะผมรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่น่ามานะครับนี่
อ๋อกล้องใช่ไหมโอเค
ตอนนี้มี2ห้องนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะทำห้องเป็นชั้นบนอีกห้องหนึ่ง นี่อีกห้องหนึ่ง เห็นไหม อันนี้ก็พักได้2คนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะห้องใหม่ๆก็อาจจะเพิ่มเติมได้นะครับในอนาคต
ถ้ามีเด็กมาเรามีเสริมปิกนิกให้
ครับ
ด้านหน้านี้ลูกค้าชอบเพราะว่านั่งดื่มนั่งกินได้จะซื้ออาหารมาจากข้างนอกได้เลยเรามีการบริการให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีบริการพวกโซดาเป๊ปซี่น้ำแข็ง
ครับผม อืม
นอกนั้นก็ลูกค้าจะซื้อมาพวกของกินอะไรพวกนี้ค่ะซื้อมานั่งทานได้เลย ตอนเช้าเราจะมีอาหารเช้าให้ฟรีมีกาแฟมีฮอทดอกมีไส้กรอก
ครับผม อืม
อ่าฮะมีไข่ลวกอะไรพวกนี้เราจะมีบริการให้ทุกเช้าค่ะลูกค้ามาพักที่นี่ใช่ป่ะ
ครับผม
ตื่นมาเนี่ยลูกค้าสามารถอยากใส่บาตรก็ใส่บาตรได้เพราะว่าพระจะเดินบิณฑบาตแถวนี้
อืม พระ อ๋อพระวัดอยู่นี่เองอันนี้เป็นวัดอะไรนะครับ
ใช่ค่ะเพราะ อันนี้วัดบ่อพลอยนี่ด้านหลังอันนี้เป็นด้านหลังวัด
วัดบ่อพลอย
ส่วนแม่น้ำนี่เมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นคลองนะเมื่อก่อนจะเป็นบ่อพลอยที่เขาพูดกันมาต่อๆนะ
อ๋อใช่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 
เมื่อก่อนพี่ก็ไม่รู้หรอกแต่เห็นคนแก่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นบ่อพลอย
เป็นบ่อพลอยครับอำเภอบ่อพลอยก็คือมันจะมีเหมืองตรงนี้มีเหมืองตรงนู้นมี
ใช่ไหมเขาขุดพลอยกัน อ๋อเสร็จแล้วไม่รู้มันน้ำมาจากไหนเนาะ
อ๋อคือเวลาขุดพลอยขุดไปลึกมากครับพี่จนกระทั่งพอเขาเลิกเหมืองมันก็กลายเป็นบ่อน้ำ
อ๋อ อ๋อฮะไม่น่าล่ะ
แล้วเขาก็มันถมไม่ไหวฮะ
ใช่ก็เลยสวยไปเลยธรรมชาติเลยเนาะ
ก็ถม ผมก็ขับมาก็เห็นเพื่อนเช็คอินจากใน Facebook นะวันก่อน
เหรอ
แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ขับเข้ามาจากเส้นหลักเข้ามานี่เลาะๆมาขอบคุณมากครับผม
อ๋อ เหรอ ขอบคุณมากค่ะน้อง
ครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยนะ
ครับผม
เนี่ยบ้านนี้รักพ่อมาก
ครับผม
รักจริงๆรักพ่อรักมากเลย คือจะมีรูปพ่อไว้เต็มหมด
เช่นเดียวกันครับผม
อนุรักษ์ของโบราณเพราะว่าลูกค้าชอบแบบอินเทน คลาสสิกคลาสสิกโบราณโบราณ
ไม่ได้ นี่ กะเพราร่อนพลอยนะครับก็เวลาเขาร่อนพลอยร่อนอย่างเงี้ย นี่ก็กะเพราหมูแหละ เพลงเนี่ยจะโดนลิขสิทธิ์เนี่ยเราเนี่ย ดีว่ะ
ก็ดีเนาะ
นี่ครับก็จะมีจุดผ่านแดนครับเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องแบบน่ากังวลอะไรถ้าเราไม่ได้เป็นแบบคนผิดกฎหมายอะไรนะครับ จุด แถวนี้ก็จะเป็นมันใกล้ ทางด้านของ ชายแดนเป็นเรื่องปกติครับของทุกๆจังหวัดอยู่แล้ว แต่ว่าเราเข้าไปเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นการผ่านเหมือนเป็นทางคอนกรีตเข้าไปผมเคยไปตรงนี้แต่ว่าผม น่าจะเป็นปีแล้วนะไม่เคยผ่านเข้าไป มันเป็นจุดหนึ่งที่เหมือนเป็นเขตผ่านแดนเล็กๆครับเล็กๆนะฮะเล็กๆบางจังหวะก็เปิดบางจังหวะก็ปิดแต่ช่วงนี้น่าจะปิดนะครับแต่ว่า มันมีพื้นที่ที่แบบ ผมว่า พื้นที่ในแนวตะเข็บเนี่ยนะครับ มันมีสถานที่ที่น่าสนใจน่าถ่ายรูปใครแบบ คิดว่าเดินทางมาทั่วประเทศแล้วบางจุดอาจจะยังไม่ได้ไปเนี่ยนี่แหละครับนี่เป็นพื้นที่ที่มันอาจจะเป็นนอกเส้นทางหลัก แต่ว่า ระหว่างเส้นทางที่เราผ่านไปก็จะเป็นเนี่ยมีพื้นที่ทำการเกษตรนะครับยางพารา สวนทุเรียนสวนผลไม้มังคุดลองกองนะบางที่ก็อาจจะมีบ้างเป็นลำไยเป็นสวนส้มก็มีบ้างนะครับที่นิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเงาะทุเรียนลองกองมังคุด นะอันนี้คือ เรียกว่า กลุ่มพืชผลการเกษตร นะครับในแถบนี้ ตรงที่เราขับมาเนี่ยนะครับในเวิร์กเนี่ยเขาเรียกว่าน่าจะเป็นในส่วนของตำบลบ้านม่วงหรือบ้านมะม่วงนะครับเนี่ยนี่คือสวนผลไม้นะครับก็จะเห็นว่า บางพื้นที่เนี่ยก็จะมีการเริ่มปลูกเป็น ต้นทุเรียนนะ3 ปี 5 ปีขึ้นอยู่กับพันธุ์กล้านะครับ แต่เส้นนี้ผมเคยมาเพียงแต่ว่าผม ไม่ได้มานานแล้วนะครับ นี่ครับ เราได้ใช้ เวลาอยู่กับตัวรถแล้วก็เจอถนนที่มันหลากหลายผมว่า นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำนะครับ นอกเหนือจากการรีวิวรถแล้วเรารีวิวรถกันมาเยอะแล้วครับ อันนี้จะพูดถึงการใช้รถแล้วก็ไปเห็นสภาพบ้านเมืองในพื้นที่ต่างๆผมว่าจะเป็นเรื่องที่ ดีนะครับ อนาคตก็อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ รถกระบะนะครับ ผมไม่จำกัดอยู่แล้วครับ <laughs> พูดตามตรงครับ ก็ เราก็อาจจะเดินทางกันได้หลากหลายครับจริงๆแล้วรถเก๋งก็ไปได้หมดแหละครับถ้าไม่เจอเส้นทางที่มันแบบทุรกันดารมากจนเกินไปผมก็เริ่มต้นจากจังหวัดที่ผมเกิดก่อนละกันเนี่ยถนนดีนะครับ เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยถนนอาจจะไม่ได้ดีแบบนี้หรอกนะครับแต่เมื่อทำแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าถนนมันดีเพราะว่ารถมันใช้น้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวมันจะสวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถนนเรียบนะครับแถวนี้เนี่ยฮะมันจะเห็นตั้งแต่ เนี่ยจะเป็นเวิ้งน้ำแล้วเดี๋ยวพอเข้าไปดูครับตอนที่ผมมาเจอที่นี่ครั้งแรกเนี่ยผมยังแบบเฮ้ยนี่จังหวัดตราดมีพื้นที่แบบนี้เหรอ นะครับ แต่ก็เข้ามาถ้าถามว่า จาก ตัวอำเภอบ่อไร่เนี่ย ลึกแค่ไหนก็ลึกพอสมควรครับแต่ว่าไม่ไกลเกินไปนักถ้าถามผมนะฮะ แต่ว่าบรรยากาศแบบหน้ากางเต็นท์นอนถ่ายรูปคือ แต่ผมชอบแบบนี้จริงๆผมก็ไม่อยากประชาสัมพันธ์เพราะว่า <laughs> ผมก็กลัวแบบว่าคนมากันเยอะแล้วก็ทำให้มัน แบบ ไม่น่ามองไม่น่าชมกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลัวความเจริญจะเข้ามามากกว่า คือบางอย่างเนี่ยมัน บางอย่างมันมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ แต่บางอย่างถ้ามันพอดีมันก็โอเคแหละ แต่ถนนดีหมดเลยครับมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ถึงแน่นอนนะครับ เนี่ย ถนนดีหมดครับ ดูดิเห็นไหมแล้วใครจะไปคิดได้ว่า เฮ้ย กรมทางหลวงชนบทเนี่ยตัดถนนมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถนนเนี่ยทำมาหลายปีแล้วนะครับก็ยังไม่ทรุดนะ คือก็ทำดีอ่ะนะครับ แล้วเรียบครับเพราะมันไม่ค่อยมีรถสัญจร แล้วดูโค้งครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูฮะ ถ้า feel แบบว่า รถมอเตอร์ไซค์นะ เห็นไหมฮะเริ่มเห็นละ มอเตอร์ไซค์มาถ่าย โอ้สวยครับพูดตามตรงสวยเลยล่ะ โอ้โหอยากจะแบบอยากจะหวดเลยอ่ะนะครับ เนี่ยข้างหน้าโค้งดูฮะถนนเห็นไหมฮะสวยไหมฮะ นี่ เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย โอ้โหเนี่ยนี่ฮะ โอ้บรรยากาศนี่ครับ นี่ คือเดี๋ยวพอน้ำลดลงเรื่อยๆนะครับจากหน้าฝนหน้าแล้งเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราได้เห็น สันดอน แล้วก็ มันจะมีแบบพอน้ำมันลดเนี่ย บรรยากาศมันก็จะอีกแบบหนึ่ง นะฮะ ตอนนี้คือน้ำยังเยอะอยู่ เพราะว่าเพิ่งจะพ้นฝนมาไม่นานแต่บรรยากาศตอนนี้ดีเช้าๆนะครับมีหมอกลง นี่เรามาเนี่ยคือมันเที่ยงแล้วนะครับแดดจัดๆคือเที่ยงแล้วก็ เช้าๆนี่คือแบบ โอ้มีไอน้ำนะครับ เนี่ยครับโอ้บรรยากาศแบบว่า เดี๋ยวเราเก็บภาพสวยๆนะภาพรถวิ่งกับถนนตรงนี้นะ แล้วผมเชื่อว่าเมืองไทยเนี่ยยังมีพื้นที่ ที่เราไม่เห็นน่ะ หรือว่าคนยังเห็นน้อยอีกเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวดูเวิร์กนี้ครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามีใครมาทำพื้นที่มาปรับปรุงพื้นที่ไหมนี่มีเมื่อก่อนไม่มีนี่ เอ้ย เมื่อก่อนไม่มีเฮ้ยดูดิเหมือนไปทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวป่ะ นี่โอ้โห เมื่อก่อนไม่มี เอ้ย อ๋อเดี๋ยวนี้เขาแบบ เขาเป็นอะไรเนี่ยตรงนี้ เป็นของราชการไหมข้อปฏิบัติศูนย์บริการการท่องเที่ยวและการค้าชายแดนบ้านมะม่วงอ๋อเขาจะทำเป็นศูนย์การค้าชายแดน อ๋อดีครับดีครับก็จะได้มีต่อไปก็แบบมาได้แล้วผมเคยขับรถไปตรงนั้นเป็นลานจอดฮอ เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีอยู่เทปหนึ่งครับผมเคยถ่ายมิตซูบิชิไทรทันกับมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตน่าจะเวิร์กนี้ อย่างน้อยๆตอนผมเคยเอารถขึ้นไปจอดเป็นลานจอดฮอเลยแบบเวิ้งๆเลย นะครับ แล้วก็ไปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี่ก็คือสุดชายแดนละก็จะมีตชด.นะครับมีเจ้าหน้าที่ที่เขาจะ ดูแลนะครับ อ๋อตอนแรกคิดว่าแบบถ้าจอดถ่ายรูปเนี่ยพักผ่อนหย่อนใจได้นี่เห็นไหมโอ้แล้วก็ยิง ไปตรงนู้นอ่างเก็บน้ำ คลองโสนหรือคลองสโหนดีต้องอ่านว่าอะไร เดี๋ยวลองเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่นี่เขาปรับปรุงพื้นที่หมดเลยนะครับ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้ ดีนะครับผมชื่นชมแบบนี้คือดีแล้วมันดูไม่เปลี่ยวเข้ามาลึกๆแบบนี้ โอ้อย่างนี้ก็แนะนำให้มาเที่ยวกันได้แล้วครับอย่างนี้นะ คนในพื้นที่ก็อาจจะ มีรายได้เพิ่มเติมแต่ดูครับ โอ้บรรยากาศเป็นไงทะเลสาบเลยไหม นี่นึกว่าทะเลสาบ ดูภูเขาล้อมรอบ เดี๋ยวเราไปจนสุดเลยนะครับ คือเห็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีป้ายบอกจุดตรวจคนเข้าเมืองนะครับแต่เราไม่ได้ออกนะครับเราไม่ได้เข้าด้วย สถานที่ที่เราเดินทางไปอาจจะไม่ได้เป็นอย่างหวังนะครับ แต่ว่า อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด สำหรับปัจจุบันเนี่ย มันก็กลายเป็นความทรงจำ ในวัยเด็กของผมนะครับ ที่ เรารู้สึกว่า มันมีความทรงจำหลายอย่างมากทั้งการเติบโตของผมเองแล้วก็ครอบครัวหลายๆคนก็อาจจะ ไม่เป็นที่จดจำสำหรับที่บางที่ไปแล้วก็ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของ อำเภอแห่งนี้เนี่ย ก็คือ ความเสื่อมโทรมที่เกิดขึ้น จาก การถูกละเลย แม้ว่า อาจจะมีหลายคน หรือว่าหลายๆภาคส่วนพยายามที่จะ พลิกฟื้นมันขึ้นมาให้มันเหมือนกับตอนที่มันเคยรุ่งเรือง มีคนเยอะแยะมากมายเข้ามาแสวงหาโชคจากการทำพลอย จากการทำ เหมืองแร่ แต่ปัจจุบัน บ่อไร่ก็ ยังไม่ฟื้นขึ้นมา เหมือนกันในอดีต นะครับเราเห็นพื้นที่ที่มันเคยเจริญรุ่งเรืองหลายๆอย่างแต่ก็ ยังไม่รู้สึกว่ามันเหมือนเดิมขนาดนั้นนะครับ ประมาณนั้น ถ้าเทียบกับ หลายๆพื้นที่ ที่ ดีขึ้นนะครับ บ่อไร่ก็ดีขึ้น แต่มันเป็นความดีตามกาลเวลาที่มันผ่านไปมันไม่ได้ดีขึ้นในแง่ของ สิ่งที่มันควรจะเป็นในมุมของผมนะครับ แต่นี่ก็คือบ่อไร่ในวันนี้ครับ